วีนะครับ ผมจะมาแค่เล่นใน หมากกอยกายนะครับ นะครับ ทำไมมันช้าจังเลย อืม เล่นเล่นเซิร์ฟตัวนี้ที่ผมสร้างเป็น map นะครับ มันเป็นมีสี
จริงเหรอ
ทำไมมันยิงได้ เฮ้ยอีไอ มึง เอาอีสัตว์ มึงอยู่ไหนเก่งจริงไม่ทราบพี่นะ โอ้โลกนี้ผมก็จะปล่อย อะไรอะไร มึงไปเก่งจริงนะไปท้ากูก่อนเลย นี่ก็คือพญาปรับเสือโคร่งน้อยนะครับ ใช่อย่าไปสู้แล้วพี่ เฮ้ยมึงอยู่ไหนไอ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 อยู่นะเกอย่าไอ ไอ้นู่นไอ้ ว่าเราต้อง ผมคิด ไอ้สัตว์เออ ว่ากูจะทุบรถ มึงไปทำอะไร เราจะค้นหาในแมป กอยกายในนี่หมาคืออะไร เฮ้ยไอ้สัตว์ อย่าไอ มึงไอเข้าไป แล้วก็ถึงเวลามึงจะตาย ต้อง เอาตัวนี้ แตกเลยแตก
นี่นะครับเมื่อกี้เราน่าจะ เมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งภาคเลยนะครับ ได้ยกเลยนะครับ เราหาเจอกับไม่เจอนะครับ มันไม่เลยอีกแล้ว
โอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย นี่ มันเป็นห้องไอตัวเล็กนะ มันไม่ใช่มันทำกันไม่พ่อเหรอ ไวยผมมีสักสัตว์เลย
นี่นะครับ
ทุบแม่งเลยของทางกู ทำอะไรวะ เอาทนนุ่ง
จะได้ ทางนี้เป็นเลยนะครับ
อืม กูไม่เอา
นี้เลย
นี่ทำไมมีอันเดียว
มันอาจจะไม่เหมือนของจริงนะ
อีสัตว์ทำอะไร กูขอ เฮ้ยไอ้แหลกไอ้แหลก มึงจะแหลกโคตรพ่อโคตรแม่งเหรอ โอ้ยอีสัตว์ ในบล็อกกับพื้นนะ นิดเดียว กูอยากรู้ว่ามึงอยู่ไหนไอ้ซอมบี้กู นี่ก็เอามากินหน่อย โอเค ไหนวะ บริษัทศูนย์เจ็ดหนึ่งนะโอ้ย เฮ้ย นี่เป็นแบบที่ โอ้ ก็กระผมก็จบคลิป เท่านี้นะคะ